สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูอาการของแอร์ฮิตาชินะครับตัวนี้เป็นระบบตัดต่อธรรมดานะครับ อาการก็คือเจ้าของบ้านแจ้งว่าพอล้างแอร์เสร็จก็เติมน้ำยาก็อยู่ได้สักพักก็ไม่เย็นนะครับ ก็คือมีแต่ลมออกมานะครับ ผมก็ได้มาทำการตรวจเช็คโดยการถอดโครงคอยล์ร้อนออกนะครับ ก็ได้อัดแรงดันน้ำยาเข้าไปนะครับเพื่อให้มีแรงดันในระบบนะครับ แล้วก็ได้เช็คตาม ท่อทองแดงของขด คอยล์ร้อนนะครับ ของแผงคอยล์ร้อนนะครับก็ปรากฏว่า มีการรั่วซึมหลายจุดเลยนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับ ที่ท่อทองแดงตรงนี้ที่ขดท่อทองแดงตรงนี้เห็นไหมครับ ผมได้เอาน้ำสไลด์นะครับมันจะฟองจะผุดไหมครับมันจะ พอไปใส่ปุ๊บมันจะ ผุด แรงดันออกมานะครับนี่นะครับตรงนี้นะครับ หลักๆสองท่อนี้เจอแล้วครับ แล้วผุดออกมาก็เหมือนตามดหลายรูเลยนะครับ ก็ได้แจ้งเจ้าของบ้านก็สามแนวทางครับหนึ่งคือเปลี่ยน แผงคอยล์ร้อนใหม่นะครับเป็นทองแดงใหม่นะครับก็ราคา สี่พัน บาทนะครับสองก็หา คอยล์ร้อนทั้งชุดนะครับมือสองมาใส่นะครับสามก็เปลี่ยนแอร์ใหม่นะครับ เจ้าของบ้านก็ได้ตัดสินใจนะครับเปลี่ยนแอร์ใหม่นะครับของเครื่องนี้นะครับ นี่คืออายุการใช้งานก็ ประมาณสิบสองปีนะครับเครื่องนี้นะครับก็เหมาะสมแก่เวลานะครับนี่นะครับ เพราะว่าท่อดูข้ามซันเฟสท่อข้างล่างหลังจากสองท่อนี้ที่รั่วก็ ก็มีแนวโน้มเหมือนกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยครับขอขอบคุณครับ